ไม่อัดเป็นคลิปเราต้องไอ้นี่เองแต่ว่าจัดมุมเราต้องจัดเองอะ
คีย์ลัดมันคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ ปกติมีกด F3 ใช่ไหมแล้วมันจะมีให้กด N E ESC ทีหนึ่งแล้วค่อยกด G กด G แล้วกด Alternate แล้วก็ปรับภาพเอาว่าเราจะเอามุมไหน คล้ายๆเหมือนที่ Lost เลย
เออ แป๊บนึงนะ สักครู่ อ่าแล้วละมาปรับมุมละ มันเป็นคลิปไงอ่ะ นั่นแหละคีย์ลัดมันคืออะไรอ่ะ ปกติ print screen Windows Shift S เฉยๆอืมมันมีแค่ crop รูปอ่ะ
แต่ตรงแป้นพิมพ์มีคำว่า Print Screen ไหมคะ
มีครับ
PRIT อะ
นั่นแหละมันไม่ขึ้นมันให้ crop รูปเฉยๆบอมีแต่ crop รูปตัดรูป
มาแล้วครับ
แป๊บนะงั้นอ่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ กำลังอัดให้อยู่ครับ มันก็สโลว์นิดนึงแต่ก็ได้อยู่
Windows Ultimate R ได้ไหมวะ
ไม่รู้ว่าจะส่งได้ไหมเดี๋ยวลองส่ง
ไม่ได้วะ โอเคแป๊บนึงน่าจะได้ละ
วันนี้ส่งไปในห้องพูดคุยนะครับ ลองดูว่าได้หรือเปล่า
ได้ยิน เดี๋ยวดาวน์โหลดตัวนี้กันแป๊บเดียวเสร็จละ